สวัสดีครับพี่น้องเป็นแฟนรายการนะครับช่อง
สวัสดีครับ
YouTube Aเติ้ลศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
ครับ
ครับมื้อนี้นะครับพี่น้อง วันศุกร์นะครับ หลังจากที่ นายช่างเข้าเลิกจากโรงเรียน
ครับ
เหตุการณ์บ้านเรียบร้อยนะครับเสร็จภารกิจแล้วนะครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมา ติดเบานะครับนี่เบาที่เฮาผลิตขึ้นเองครับพี่น้อง
อันนั้นบ้าวปักเป้าครับ
เบาปักเป้า
อันนี้
เบาปักเป้าครับพี่น้อง
อันนี้บ้าวป่อง
มันปักเป้า มันปักเป้ามึงเด้
จักคือกัน
นี่ไหมครับพี่น้อง สร้างเตือนไปเบิ่งใน YouTube ว่ามันเป็นเบาปักเป้านะครับมันปักเป้าหมองไหนนี่มันเบาอิตาเลียวเลยครับนี่
ครับ โอ้ย
สมัยที่กี้เนี่ยเป็นเด็กน้อยนี่เอิ้นว่าเบาอิตาเลียวนะครับนี่นี่เบาอิตาเลียวนะครับนี่ผลิตเองครับนี่ใช่ไหมสองอันครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปต่อไปสิพาผลิตนะครับแล้วก็มีสองห้องน้อยครับนี่
ครับสองห้อง
แม่นี่ครับสองห้องตัวน้อยๆนี่ก็จะไปแล่นในเบิ้งคือกันนะครับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปแน่นะครับเดี๋ยวเขาก็จะเดี๋ยวจะพาไปสอนวิธีเฮ็ดนี่ครับเฮ็ดง่ายๆครับนี่บ่พอยี่สิบนาทีครับตัวนี้สองห้องเนี่ยเดี๋ยวติดออกมาแล้วจะเป็นจังไดเด้อพี่น้องไปลุ้นน้ำกันเลยครับผม
ครับ
เอาตัวนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ
สองสีเลย
เดี๋ยวเขาจะมาติดเดี๋ยวเขาจะมาติดไอ้ปักกระเป๋าก่อนนะครับนี่ปักเป้าทางเตือนนะครับ
แล้วก็สองสีอ่ะเดี๋ยว
ทีเดียวครับนี่นะครับมาติดปักเป้าครับพี่น้องทางเตือนยังมา
เอาสองสีแล้วบอก
ครับเดี๋ยวถ้าเก่าช่วยกันนะครับ
พอบอก
นี่ครับพี่น้องได้มาแล้วครับหนึ่งตัวครับแม่นว่าทางเตือน
แม่ครับได้แล้ว
เนี่ย มันปักเป้าตรงไหนครับนี่
บอกเลยครับ จักกัน
แล้วเขาก็จะหางใส่นะครับ ให้พี่น้องไปเบิ้งนะครับเด้อนี่ครับขึ้นไปทั้งไฟเป็นแบบไหนนะครับนี่ปักเป้าครับพี่น้องปักเป้า
แล้วมันก็จะดิ้น นี่
ปักเป้าเดี๋ยวเดี๋ยวมาติดตัวต่อไปเลยครับเดี๋ยวปักเป้าไว้ก่อน
ครับ
เรียบร้อยนะครับ ไปตัวนึงแล้ว นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ มาปักเป้า ฮะ ตัวต่อไปมา
เอาว่าป่อง
เอางูอ่ะ
ว่าป่องก่อน โอ้ยอยากได้สองสีอ่ะว่าป่องมันจะงามอ่ะ
เดี๋ยว เบาสองห้องนี่เขาจะติดสองสีนะครับพี่น้อง
ครับ
ให้มันเป็นสลับสีเดี๋ยวมันขึ้นไปมันค่อยสวย ไม่ใช่ว่าเอาสลับสีครับเดี๋ยวมาสลับสีกันเลย นี่ครับ ครับสีครับสวยดี บ้าวสองห้องนี่ก็เฮ็ดง่ายครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีเฮ็ด
แล้วไปเฮ็ดยุ่งยากครับเฮ็ดง่ายๆ
อืม ไปแล้วอยากมาทางเถอะ ตัวมาว่างครับที่นี่ <coughs> ครับ
อือ
ย่างสวยเลยครับตัวนี้ครับสองห้องนะครับสองห้องหน่อยนะครับพี่น้องสองห้องตัวหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะไปเล่นให้พี่น้องเบิ่งว่าจะขึ้นดีส่ำใด
สุดเอื้อม
นี
งูงาม่ว่ะ
นี่ครับ นี่ครับสองห้องของเราครับนี่ครับพี่น้องครับ
แล้ว
เสร็จแล้วครับเบ้าสองห้องช่างเตือนครับนี่ครับเพียงได้ช่างเตือน
สวยสวยเฮ้ยครับ
ยอดครับมาแล้วครับนี่ครับวันเสาร์นี้เจอกันครับนี่ครับพญาหางเอารุ่นนี้ครับ แบบนี้แล้วครับ
ฮ่า
<coughs> เดี๋ยวคิดอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง
เอา
มา เอามา
เดินหน่อยตัวน่ะเข้าใจ
ได้สองละ
เฮ้ยบอปองขึ้นหนักแท้ โอ้น่ารักอีหลีว่ะปุ๊กปิ๊กมากเลย
เดี๋ยวครับติดบ้างูครับที่นี่ บ้างูก็คือเอาเพื่อน หน้าตามันจะคืองูคิดว่า
โอ้ยไม่เหมือนจักเหม็น บ้าหัวฝุ่น
หน้าตามันเป็ดเทศ ครับใส่กระดาษที่เหลือให้เกิดประโยชน์ครับ เป็นมาทางเดียว
งานครับ
อ่าพี่น้อง นอนเฝ้าเลยครับ โอ้ กูดีเลย บ่ได้ โอ้ทางนี้ดีกว่าครับ นะ
ว่าวงูมันสุดยอด
ดูตัวต่อไปเลยครับ
แล้วว่าวงูเลยใส่หาง
มาดูตัวต่อไปครับ
อืม
นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งตัวต่อไปครับ พระญา อุ้ย นะครับตัวต่อไปครับ พญางูครับ งูอหย่างทางเตือนเบาอันนี้งูอหย่าง
อันนี้น่าจะงูหัวกุ่นเพราะมันบ่มีหัว
งูกุ่นครับพี่น้อง
สม
งูมีหางงูกุ่น
เออ
อ่าพี่น้องครับ เกิดมาผมก็เห็นครับเบางูกุ่น อ่าพี่น้องก็กดติดตามมาเลยครับเด้อมาเบิ่งเบางูกุ่น
เอางูกุ่นก็มี
พี่น้องว่าจะได้เคยเห็นนะครับ เอาเนี่ยนะครับสิเฮ็ดเบาให้พี่น้องเบิ่งเบางูกุ่น
เอ้ยนี่นี่นี่
นี่ครับเบางูกุ่นครับพี่น้อง
เออ
ใช้เวลาบ่โดนครับ
เออว่าผมก็ว่าเคยเห็นด้วยกันมางูกุ่นมานะ
นี่อีหลีเลยครับพี่น้อง งูจงอางเลยเนี่ย งูจงอางตัวนี้ ครับพี่น้อง นี่ครับเบ้านะครับทางเตือนเรียบร้อยครับมาทางเตือนมาช่วยพี่น้องเบิ้งนี่ครับนี่อันนี้เบ้าอย่างครับนี่
บ่าวงูกุ่นนะ
อันนี้เบ้างูหางกุ่นครับพี่น้องเพราะว่าเขาท่านได้ใส่หางนะครับ
ว่าแม่นหัวกุ่นนั่น
หัวกับกุ่นงูงูมันก็หัวจังซี่ล่ะมันก็หัวกุ่นจังซี่ล่ะ
โอ้ย
นี่ครับพี่น้อง นี่เบ้างูนะครับนี่เบ้างูแล้วก็มีอย่างอีกเอามาอีก
ปลาปักเป้าครับ
นี่ อันนี้ อันนี้เบ้าปักเป้าครับพี่น้อง เอามาอีก
ตัวนี้บาวเป่าเอ้ยบาวป่องครับบาวสองห้อง
นี่ อันนี้เบ้าสองห้องครับพี่น้องนี่ครับมันจะมีสองห้องครับนี่ครับหลากสีนะครับ วันเสาร์นี่นะครับพี่น้อง
เจอกัน
ไปชมคลิปต่อไปนะครับวันเสาร์นี่สิแลนให้พี่น้องเบิ่งนะครับคลิปนี้มาติดให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่มาติดใส่กระดาษสามแผ่นครับได้เบ้าสามตัวครับแก้มสีสลับสีนะครับอย่างสวยงามนะครับ
ครับ
พี่น้องผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดนะครับนี่นะครับนะครับเพื่อนๆน้องๆนะครับอยากเอาไปเฮ็ดนะครับแล้วก็คือเฮ็ดก็เอาไม้มาเฮ็ดจังซี่แล้วก็เอากระดาษมาติดเลยครับธรรมดานี่บ่ใส่กระดาษแก้วก็ได้นะครับใส่กระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้นะครับวัสดุเหลือใส่อยู่เฮียนเฮาน่ะเป็นพวกกระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษที่เฮาบ่ใส่น่ะ
ถุงดำก็ได้ครับถุงดำ
เออถุงดำถุงพลาสติกต่างๆนะครับที่เฮาบ่ใส่แล้วนะครับเอามาใส่เอามาติดจังซี่ติดก็เอาไปเล่นได้เลยนะครับเล่นได้
แล้วก็ซื้อเสือกมาเล่นเลย
แม่นครับแล้วก็หาเชือกใส่เชือกพวกเหมาะๆนะครับเดี๋ยวสามตัวนี้ สามตัวนี้นี่ครับใหญ่ช่างเติ้ลไปเรียนให้พี่น้องเบิ่งนะครับคลิปต่อไปนะครับนี่ช่างเติ้ลเรียนเองก็มือเลยครับ
ผมเล่นเอง ไอ
คลิปต่อไปพี่น้อง
พี่น้อง
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับเด้อกดติดตามเข้าไปรับชมหน่อยด้วยครับนี่ครับ
ครับ อาจจะว่าเล่นโยนซื่อๆอาจจะขึ้นเลย
นี่ครับ เออช่างเติ้ลว่าโยนซื่อๆอาจจะขึ้นคงจะ ให้พี่น้องไปเบิ่งด้วยไปเบิ่งด้วยตาตัวเองเลยครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ติดเรียบร้อยนะครับ
ครับ
สามตัวนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องติดเรียบร้อยสามตัวนะครับพี่น้อง
ครับ
เราคงสิลาพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้นะครับ
ครับ
ฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ